ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว วิธีการทำสลาม ที่มันเป็นสีนะคะ เอาวิธีใส่สี ที่มันสีที่เราต้องการ เราขอปรับมุมกล้องแบบหนึ่ง นะคะ มองเห็นหน้าเราไหม อาจจะมองไม่เห็นหน้า ขอใช้นะที่มันเป็นสีนะ ที่สลามที่เราทำนะ เราจะมาใส่สี อุปกรณ์ก็มีสลามค่ะ ก็ปากกาสีอะไรก็ได้นะเราจะเป็นสีฟ้าแต่ปากเป็นสีเขียวนะ โอเค มาเริ่มกันเลย
ทีโหลดแรงเร็วครับโหลดแรงเร็วติดมาแล้วก็ตามห้างทั่วไป
นี่นะคะ
และห้างแมคโครทุกแห่ง
สลามเราหยิบออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาป้ายสีกันเลย
เมล็ดแตงโม เมล็ดฟักทองกินกรอบกรอบหอมมัน
เอาสีมาเลยนะคะ
ติดตามชมยกสุดท้ายครับ 12 เมษายนไปที่เทศบาลเวียงกาหลงนะครับที่เชียงรายครับ
จากนั้นเราก็เอาสี จุดจุดจุด จุดจุดจุด
อัธวัฒน์ 999 จัดมวยให้ดีมวยดีให้ดูนะครับจะอยู่กันมาอยู่กับสมรักน้อยเป็นคู่เอกที่เชียง
มันอย่างนี้เลยนะคะ
ระฆังทองนั้น
นี่นะคะจุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานวดกันเลย
อาวุธเยอะนะครับรูปร่างหลากหลายรูปแบบแต่ส่วนบิ๊กบูมนั้นมีเข่าอย่างเดียว
ต้องยอมรับนะคุณขาวผ่องนะ
โตโต้เปิดไฟทำไมดาวลง
มวยเล็กๆที่ต่อยกันสนุกสนุกอย่างนี้หาชมยากมากเลย
ใช่
ใครได้พี่ว่าใครได้พี่
ทุกวันนี้ก็เต้นไปเต้นมาแต่ว่าคู่นี้เป็นมาตั้งแต่ยกแรกคุณขาวผ่อง
แบบ
ไม่มีใครยอมใครครับ
ครับ
โอ้โห สมราคาครับ
ยกนี้ระฆังทองมีเข่าสู้เหมือนกันเข่าขวาทีหนึ่งบิ๊กบูมก็มีเข่า เอาละครับช่วงนี้ บิ๊กบูมเดินเข้าหาอย่างเดียว
ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของการต่อสู้นะครับมวยเล็กๆประเภทปาดหัว แล้วไม่ห่างครับ จะไปเที่ยวอุดรธานีหรือว่าจะล่องใต้ไป
มันไม่เข้ากันเราก็นวดมันเข้ากันเลย
นครศรีธรรมราชครับ
เลยก็คือ
แดงนั้นอุดรธานีครับน้ำเงินนครศรีธรรมราช
ที่เราทำแล้ว ก็เราเอาสีก็เติม
เดินเข้าหาไม่หยุดเลยนะครับบิ๊กบูม แต่ยกนี้นี่ ระฆังทองออกระบบป้องกันตัวเลยนะครับ
กันไม่ทันแทงไม่แทงคุณขาวผ่อง
เดี๋ยวเรามากันตอนที่ทำเสร็จแล้ว โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ระฆังทองแม่ โชว์ลูกมวย
นะโอเคสีฟ้าแล้ว
กันไว้อีกแล้วกันได้ไหมแม่บิ๊กบูมก็ไม่ได้นะครับลุกขึ้นมาต่อยขวาทีนึงระฆังทอง
ชอบ มากเลยนะคะ
เตะขวาหมัดขวา
ชอบมากเลย
หมดยกสุดท้าย
นะคะ ก็อันนี้ก็
สมราคาครับ
ที่อันเก่านะ
อเนกแสงมรกตครับทีมงานจ่าทุย
เก่า
คุณอเนก
อันเก่านะ
ศักดิ์เจริญ ชูมือหลาเลยครับมั่นใจครับคุณหนุ่ม
โอเคค่ะ ไปดีนะคะ
ที่ได้รับการสนับสนุนจากหลวงพ่อปีชาคุณขาวผ่องครับจากวัดเขากุฏิสุกโตที่หัวหินประจวบ
ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับก็เดี๋ยวก็จะมีการประกาศ
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะบาย
คะแนนบนเวทีนะครับ